เรามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีหลายอย่างไม่โปร่งใสถูกไหมคะ การนับคะแนนนับเร็วเกินไปใช่หรือไม่
อย่าอย่าไปกดดันกกตเลยเราเรามีหลักฐานอยู่แล้วอยู่ที่ดุลพินิจของกกตท่านว่าจะทำยังไง เราอย่าไปกดดัน
วันนี้เราไม่ได้กดดันค่ะแต่เรามาทำความเข้าใจกับกกต ค่ะ เรามาทำความเข้าใจกับกกตถ้าท่านไม่เคยรู้เลยว่ามันมีห้าร้อยจริงท่านก็ต้องลงพื้นที่จริง
ท่านเหนื่อยมาตั้ง แปดร้อยเอ้ยร้อยแปดสิบสี่วันเลยนะ ไม่ยอมไม่ยอม
หลังจากการเลือกตั้งจริงๆแล้วเราก็สมควรที่จะยอมรับและก็เคารพเสียงของพี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียง แปดหมื่น กว่าคน นะครับเราก็เคารพเสียงตรงนั้นแต่ก็มีหลายเสียง ตอบมาว่า แย้งมาว่ามันมีเสียงที่มันไม่ถูกต้องไม่มีความชอบธรรมอยู่บ้างเป็นบางส่วนอาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็สมควรทำให้มันถูกต้องก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอหลักฐานมาดูซิก็เลยมีหลักฐานเยอะแยะมากมายส่งมาที่เราซึ่งทำให้เราเห็นว่า จำเป็นที่จะต้องส่งหลักฐานเหล่านั้นให้กับทางกกตเพื่อให้ทางกกตจะได้ตรวจสอบหลักฐานความถูกต้องเหล่านั้นว่ามัน สอบไปในทางทุจริตของการเลือกตั้งแค่ไหนเพียงไร
ความตั้งใจของเราเราจะยอมไหมคะ ไม่ยอม เพราะฉะนั้นความตั้งใจของเราเราเชื่อนะคะเราเป็นประชาชนเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นประชาชนเรามีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิของเราถูกไหมคะ เรามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีหลายอย่างไม่โปร่งใสถูกไหมคะ การนับคะแนนนับเร็วเกินไปใช่หรือไม่ใช่
ร้อยนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้รับคำตอบจากกกต การที่ทุกท่านมาให้กำลังใจ ผมก็ขอขอบพระคุณมากแล้ว ก็อยากจะขอยืนยันว่าเราเคารพทุกคนที่มาใช้คะแนนเสียงแปดหมื่นกว่าคนนะครับเคารพทุกเสียงตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าที่เขาได้เสียงไป แต่เราเพียงแต่ไม่ยอมรับกับความไม่ถูกต้องในเมื่อทุกฝ่ายให้ข้อมูลหลักฐานมาถึงความไม่ถูกต้องถึงความไม่เที่ยงธรรม เราในฐานะที่ต้องการทำการเมืองสีขาวให้เป็นสมบัติของคนพังงาต้องการทำระบบประชาธิปไตยให้ถูกต้องให้กับสังคมให้กับอนาคตของลูกหลาน
เรายืนยันว่าเราตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้น
กี่วันนะคะ
กี่วันเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการตอนนี้มันเป็นเรื่องของการพิจารณาคำร้องผมยังไม่รู้เลยคำร้องเขียนมาถูกหรือไม่ครับผมบอกได้เท่านี้ หลังจากนั้นหลังจากนั้นท่านรอฟังข่าวจากพิจิตรนะครับเพราะผมจะแจ้งพิจิตรคนเดียวผมไม่แจ้งทุกคน นะครับเพราะว่าเรื่องทั้งทั้งหมดเนี่ยมันจะต้อง เป็นไปตามกระบวนการมันจะต้องมีการ ดูว่าพยานหลักฐานของพิจิตรมันมีแค่ไหนนะครับ